สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับหอคอยไม่สิ้นสุดชั้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กันนะครับผมบอกเลยครับว่าชั้นนี้โคตรยาก โอ้โห มันเป็นอะไรที่บัดซบจริงๆครับโคตรหัวร้อนครับ ก็คือว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์ครับผมว่างช่วงกลางคืนครับก็พยายามอัดคลิปแบบไม่ได้พูดนะครับเพื่อที่จะผ่าน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ให้ได้ครับก็คือสรุปทั้งอาทิตย์ไม่ผ่านเลยครับคิดดูครับยากขนาดไหนครับก็คือแน่นอนว่าความอ่อนแอเนี่ยมันระดับ เก้าทับเก้า ไปตั้งนานแล้วก็ยังไม่ผ่านมันเก้าทับเก้าแต่โคตรยากเลยครับ เพราะว่ามันตีเราแรงมากเนื่องจากมี S อยู่นะครับผม ถ้า S ยังอยู่ในทีมนั้นครับ มันออก skill อะไรอย่างเช่นทะลุ buff ของคาม่าเนี่ยตายเรียบแน่นอนถ้าไม่มี Void Shield นะครับผม แต่ว่ามันจะมีจังหวะที่ผ่านได้เหมือนกันก็คืออ่ะผมผ่านมาแล้วแหละ แต่ผมจะมาพากใส่ทีหลังนะ ทีที่ผมใช้นะครับผม ทีที่ผมใช้นะครับก็คือเน้นการเพิ่ม cooldown ของศัตรูให้มันออก skill ไม่ได้นั่นเองครับ จังหวะนี้แหละครับเราก็ทำให้มันเกราะหายเร็วที่สุดจากนั้นก็ skill เลื้อยของรินครับปิดชีพมันซะ แต่ว่าในช่วง wave หลังๆครับ wave ที่สามเนี่ยอ่าเราจะเจอรินที่แบบว่า หก ดาวครับ ซึ่งมีเกราะถึง สิบสองฮิตครับ มันจะทำให้ตายอย่างรวดเร็วไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นมันจะวัดกันที่ wave สุดท้ายนี่แหละอ่ะมาดูกันต่อครับ เอา S เอาไว้ด้วยครับ S เนี่ยผมแนะนำครับควรจะมีแหวน Void Shield จะทำให้เราผ่านง่ายขึ้นอ่ะมันจะทำให้เราผ่านง่ายขึ้นครับ แต่ว่าถ้าไม่มีแหวนเนี่ยก็สามารถผ่านได้เหมือนกันเพราะว่าเพื่อนในกิลด์ผมผ่านมาแล้วโอ้โหแบบว่าโชคดีมากๆครับมันต้องเน้นดวงด้วยครับชั้นเนี้ยชั้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับต้องเน้นดวงถ้าดวงไม่มีครับยังไงก็ไม่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมฟันเฟิร์มครับโอ้โหทางอาทิตย์ไม่ผ่านเลยนะครับผมอ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่ามาดูกัน แล้วก็ใช้คาม่าด้วยครับเพิ่ม damage ให้ทีมเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill เร่ง turn ด้วยครับทำให้ไอ้พวกซอมบี้ของเทโอเนี่ยตายแน่นอนครับเมื่อโดนท่านี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อ่า skill รินครับโคตรแรงนะครับโอเคตัวที่ยืมครับผมตัวที่ยืมก็ต้องเป็นคารินอ่าคารินนะครับอ่าคารินตัวไหนก็ได้ครับตัวนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเวลาแบบว่าคารินลงมาครับแล้วชุบหมู่เนี่ยมันจะคุ้มมากเลยครับผมแต่ว่าจังหวะที่เราจะชุบหมู่ได้นั้นมันยากมากครับผมเนี่ยพลาดมาหลายรอบครับเพราะว่าศัตรูนะครับน่าจะ speed สูงเหมือนกันเพราะว่ามันชอบตีใส่เราแบบว่ารัวๆครับเราออก skill ไม่ได้แล้วก็ในช่วงนี้มีจังหวะ bug ด้วยครับบางทีเราออก skill ก่อนแล้วก็บางทีมันก็ออก skill ก่อนถ้าเราออก skill ก่อนมันก็ดีไงแต่ว่าถ้ามันออก skill ติดต่อกันสองครั้งเนี่ยเราก็ซวยไปโอเคครับคลิปนี้ก็มีด้วยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจังหวะไหนนะครับผมเพิ่ม cooldown ไปเลยนะครับ ก็คือว่าลองใช้ทีมอื่นมาเลยครับมันไม่ work เท่าทีมนี้นะครับลองใช้ลาเชลเทพไตหอครับ skill Phoenix ไม่ทันกินครับถึงแม้ว่าจะใส่ศัตรูแล้วมันก็ยังตีเราโคตรแรงเหมือนเดิมอ่าโอเคครับมันโดนเพิ่มไปแล้วหกสิบวินะครับ skill ละสามสิบ สังเกตเกราะลินนะครับตอนนี้เกราะลินหมดแล้วผมก็จะใช้ skill ลินจัดการเลยถ้าเกราะลินยังไม่หมดผมก็จะใช้คาม่าระเบิดตุ้มต้ามนะครับโอเคนะครับอ่า ไทโอใน wave แรกครับมันฟื้นพลังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดเลือดนะครับ wave ที่สองเนี่ยมันจะฟื้นเป็นซอมบี้นะครับผม โอเคร่วงไปเหลือสองตัวเท่านั้นในตอนนี้ครับเหลือตัวเดียวแล้ว ผมจะใช้ท่านี้ครับเสี่ยงดวงเอาเพราะว่าในช่วงนี้มันมี bug อยู่ครับ เรามีโอกาสที่จะออก skill ก่อนศัตรูนะครับใน wave ถัดไปดูนะครับผม ตอนนี้มันโดนเพิ่ม cooldown ไปห้าสิบวิใช่ไหม มันออก skill ไม่ได้ครับ อ่ะดูนะครับผม wave ต่อไปผมจะได้ออก skill ก่อนหรือไม่ครับ ใช้ bug ผ่านเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> ดูนะครับ แน่แน่โอ้โหพี่บิ๊กไม่ขี้โกงว่าใช้แบบนี้ครับ <laughs> ก็คือว่าเราต้องเน้นการเพิ่ม cooldown แบบนี้แหละไปเรื่อยๆครับนะมีโอกาสก็ใช้ก่อนครับตอนนี้รีบๆเลยนะ รีบเลยครับผม อ่าสังเกตเกราะลินนะครับยังเหลืออยู่นะครับผมจะใช้ท่าระเบิดตุ้มตามของคาม่านะครับจัดไป เมื่อเกราะรินหมดแล้วแบบนี้นะก็เลื้อยไปเลยครับให้รินเลื้อยไปเลย เลื้อยซะนี่แหละครับท่าเลื้อยของรินครับโคตรแรง โอ้โหร่วงไปสามครับไทโอซอมบี้ขึ้นมาครับจัดการโดยคาม่านั่นเองครับผม ตอนนี้ครับเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้น โอ้ยโดนแล้วครับผม cooldown ไม่ทันนะครับเสี่ยวอดออก skill นะครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันเหลือหนึ่ง skill ครับต้องมีตัวตายแน่นอนถ้าไม่โจมตีใส่คาม่าหรือเอสนะครับ โอ้ยไม่รอดครับผม โอ้โหขนาดไม่มีเอสในทีมนั้นเนี่ยยังขึ้นหลักหมื่นนะครับ เห็นไหมครับว่ามันตีแรงจริงครับก็คือความอ่อนแอระดับ เก้าทับเก้านะเนี่ย อ่ะดู wave ถัดไปกันครับวัดกันที่ wave สุดท้ายแล้ว เราจะได้ออก skill ก่อนไหมเนี่ย ไม่ได้ครับอ่าใช้ท่านี้ก็ยังดีครับเพราะว่าเรามีอมตะอยู่ครับไม่เสียเลือดโอเคครับ ยังได้ลุ้นอยู่ครับเพิ่ม cooldown ไป เอาอีก อ่ะใช้ skill เท่าที่มีไปก่อนครับ ทะลวงกรอบมันไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งใช้เลื้อยนะครับ ดูครับเอสแหวนไวชิวหมดแล้วว้าย เก้าพันเจ็ดร้อย แรงขิงขิงครับ ก็คือเอสเนี่ยใส่ของเอาไว้ครบนะเนี่ย มันยังโดนทีเดียวเกือบตายครับเห็นไหม เอาแล้วครับเอสเหลือหนึ่งนะครับผมส่วนเกราะของลินหมดหรือเปล่า อ่ายังอยู่ครับยังโชคดีนะครับผม ส่วนบ้างครับส่วนบ้างครับแต่เกราะลินยังอยู่ทั้งคู่นะครับผม เห็นไหมครับลินเสียศูนย์ อ้าวมาแล้วแคโอซอมบี้มาแล้วครับคาม่ารีบเลยดีมากแม่ ถ้าสไปซ์ใส่คาม่าเมื่อกี้คาม่าแข่งแล้วก็ตายแน่นอน เพราะว่าท่ามันโคตรแรงครับแรงจริง ตาบอดช่างมันครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ผมมีคารินอยู่ครับยังไม่ได้เรียกลงมาอ่าทีเด็ดอยู่ตรงนี้ เกราะลินยังอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่เรียกลงมาครับถ้าเกราะลินหมดผมถึงจะเรียก โอเคครับหมดแล้วแบบนี้ครับเรียกลงมาซะ เรียกเลย ปึ๊บ เสี่ยงดวงแล้วครับจังหวะจะเป็นยังไงมาดูกัน ชุบซะรีบชุบเลยครับ ถ้าเราไม่ใช้ skill มันจะใช้ skill นะครับผมอันนี้ผมโดนมาหลายรอบมากครับโคตรเซ็งเลยครับผม เฮ้ยตายไหมเนี่ยยูชิน โอเคยังรอดโอ้โห ขอเพิ่ม cooldown ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเมื่อเพิ่มไปแล้วมันออกซีวีไม่ได้ครับเราค่อยชุบหมู่ ต้องชุบหมู่ได้ครับ เอ้ยโอ้ยดีนะไม่มีเอสโอ้ยได้ชุบแล้วอ่า ตาบอดด้วย <laughs> เอาละครับ ได้เปรียบแล้วครับผมตอนนี้ ที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆครับโคตรหัวร้อนบอกเลยครับไม่ผ่านตานี้ได้ลุ้นแล้วอ่า มา มันโดนเพิ่ม cooldown ไปครับจัดเลยครับเลื้อยเลื้อยใส่มันครับผมตายเปล่าครับอยู่แถวหน้าด้วยครับริน อ๋อถ้าอยู่แถวหลังน่าจะตายนะครับไม่ตายนะครับผม อ่ะ โอ้โหจะตีปกติอะไรนักหนาวะเนี่ยสามรอบเลย เรียบร้อยเหลือ S ไม่ใช่ S ครับขออภัยสไปนะครับผม ตูมไม่โดนสองตัวหลังครับยังมีอ่าวอยชิลของคารินอยู่นะครับผมก็คือชุบแล้วมันจะมีวอยชิลหนึ่งครั้งนั่นเอง แน่นอนชนะแน่นอนครับโอเคครับผมตอนนี้ถือว่าดวงค่อนข้างโอเคอยู่ถึงผ่านนะครับ อ่าผ่านสักทีครับ บอกเลยครับว่าโคตรเหนื่อยครับชั้นนี้แต่ว่าได้ข่าวมาว่าชั้นหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยโหดกว่าโหดกว่านี้อีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น เงียวได้เกราะมังกรสองแสง <laughs> พลังป้องกันหนึ่งร้อยสี่คือค่าต่ำสุดนะครับแต่ว่าบล็อก เป็น top นะครับผม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอเคนะครับผม ผมว่านะเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบเมื่อกี้อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็ดูไม่ยากนี่หว่าทำไมพี่บิ๊กถึงบอกว่ายากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็คือว่าในคลิปนี้ดวงดีดวงดีอะไรรู้ไหมครับก็คือถ้าทะลุ buff ของศัตรูนะครับมันไม่โจมตีใส่เสี่ยวกับยูชินเลยสักครั้งเดียวครับก็เลยผ่านได้เมื่อเสี่ยวกับยูชินไม่ตายครับเราก็เพิ่ม cooldown มันได้นั่นเองครับมันก็เลยออก skill ดีๆไม่ได้นะครับก็คือเราต้องเน้นดวงครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับอีกรอบแล้วกันอธิบายอีกรอบก็คือถ้ามันใช้ skill ล่างของคาม่าครับทะลุ buff หมู่เนี่ย แน่นอนว่าเดี้ยงแน่นอนครับสองตัวนั้นนะเสี่ยวกับยูชินเดี้ยงแน่นอนมันมีอมตะนะครับไม่มี Void Shield ถึงแม้ว่าจะใส่ของ awake บวกห้าบวกสิบนะครับเต็มสูบของ top ยังไงก็ไม่ไหวครับเพราะว่ามันแรงมากครับอันนี้ confirm ครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอท่านี้ตั้งแต่แรกเริ่มนะผมกดออกเลยครับนั่นแหละครับมันจะเสียเวลามากครับผมแล้วก็ skill เดี่ยวของสไปกับเอสเช่นกันถ้ามันสับใส่เซียวกับยูชินนะตายแน่นอนเหมือนกันเพราะว่ามันแรงครับเพราะฉะนั้นการวางตำแหน่งของเสี่ยวกับยูชินนี่ก็สำคัญครับผมแนะนำให้วางตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นะครับผมเพราะว่าตำแหน่งหนึ่งกับตำแหน่งสองเนี่ยมันมีโอกาสโดนโจมตีเดี่ยวสูงมากครับอันนี้ผมแนะนำเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดวงดีสุดๆนะ เอสกับสปายเนี่ยถ้ามันโจมตีใส่คาม่าเนี่ยถือว่าเราดวงดีมากเลยเพราะว่าคาม่ามี Void Shield ถึงสี่ครั้งครับโจมตีใส่เนี่ย ก็เหมือนกับว่า turn ผ่านไปฟรีๆนั่นเองเราไม่โดนท่า skill หมู่ครับแล้วก็จะเป็น skill นี้ก็ได้ที่เราดวงดีนิดๆครับผมอย่าง skill เอสหมู่เนี่ยที่ผมโดนใน wave ที่สามครับก็คือเสียศูนย์แล้วก็ยูชินก็มีอมตะเมื่อโดนท่านี้ก็อมตะหายไปแต่เรายังไม่ตายไงโอเคนะครับหรือว่าจะเป็นแทโอ skill หมู่ก็ได้เช่นกันแต่ว่าท่านี้มันก็ทะลวงเกราะรินเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าน่ากลัวอยู่ โอเค แล้วก็รินนี่ครับผมเหมือนจะน่ากลัวครับ เหมือนจะน่ากลัวเพราะว่า skill สี่เป้าเนี่ยยูชินกับเสี่ยวครับโดนแล้วไม่เป็นไรเลย เพราะว่าอมตะไงครับผมแล้วก็ท่านี้ครับมันก็เปลี่ยนตำแหน่งครับทำให้รินตีเบาลงถ้ามันอยู่แถวหน้านะครับผมก็ถือว่าไม่เป็นไรเหมือนกันเพราะว่ายูชินกับเสี่ยวก็ไม่เป็นไรโอเคนะครับผมสรุปแล้วนะครับชั้นนี้ครับนอกจากของที่ top แล้วนะครับต้องมีดวงที่ top ด้วยนะครับไม่งั้นไม่ผ่านนะครับผมแล้วก็การยืมคารินมาใช้เนี่ยต้องยืมในจังหวะที่เราคิดว่าชุบได้มากที่สุดนะครับผมชุบได้มากที่สุดแบบผมเมื่อกี้ เห็นว่าอ่าเกราะของรินเนี่ยกระพริบนะครับเตรียมตัวกดเรียกคารินลงมาเลยครับแล้วก็ต้องรีบใช้ skill โดยด่วนเพราะว่าถ้าไม่ใช้ skill และงกใช้ skill awake อย่างเดียวเนี่ย เรามีโอกาสโดน skill สูงมากครับผมเนี่ยโดนมาหลายรอบมากครับหัวร้อนจริงๆครับชั้นนี้บอกเลยโอเคมาดูชั้นถัดไปกันชั้นถัดไปนะครับผม นี่ครับผมได้ข่าวว่าโคตรยากเหมือนกันครับเพื่อนผมเนี่ยยังไม่ได้ผ่านเลยครับผม ก็มีเจ๊กับนาจาครับตัวสะท้อนแล้วก็โอ้โหอีสาน awake กับคารินนะครับผมแน่นอนว่าโหดแน่นอนแล้วก็มีคริสด้วยครับผมมีคริสแบบนี้ผมว่าต้องเอาคารินมาสู้แล้วเพราะว่ามันกันเดทได้นั่นเองโอเคนะครับ โอ้ยของรางวัลเป็นเครื่องประดับหกดาวเนี่ยน่าสนใจมากแต่จะผ่านเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเค อ่ะ ก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับผมก็หายหน้าหายตาครับขออภัยด้วยนะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับผมติดภารกิจที่บ้านนะครับผมก็มีโอ้แบบว่างานแบบว่าร่างจะแตกครับทั้งวันไม่ว่างเลยครับผมอันนี้ผมเพิ่งว่างมาทำคลิปครับคลิปนี้ก็ใช้เวลาสองวันกว่าจะเสร็จนะครับผมตัดต่อนะคิดดูครับว่าผมอ่ามีเวลาแค่ไหนครับผมแล้วก็คลิปต่อไปผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงอีกเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ขอแจ้งเพื่อนๆไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมก็คือทั้งเดือนมกราเนี่ยผมจะไม่ว่างแบบนี้ตลอดเดือนนะครับก็ถ้าผมแบบว่าว่างเมื่อไหร่ครับก็จะลงคลิปแบบเดิมแน่นอนครับเกือบทุกๆวันนั่นเองโอเคนะครับงั้นคลิปนี้นะครับผมก็อ่าขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงผมก็กลับมาแน่นอนนะครับผมในเดือนกุมภานะครับโอเคลาแล้วครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกัน